สวัสดีจ้า ต้มโคล้งของเราอร่อยอร่อยก็มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ต้มโคล้งแซ่บๆเปื่อยๆของเราก็มาแล้วกับข้าวสวยจ้าทุกคนจ้ามาทานกันเลยจ้า ไปทานกันเลยจ้าทุกคน สวัสดีจ้าพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าว นี่มาทานต้มยำโค ต้มยำ ต้มยำจ้ะต้มโค้งนะคะ ทุกคนต้มโค้งนะคะ ทุกคน ต้มโค้งซี่โครงหมูจ้าต้มโค้งจ้าทุกคนซี่โครงหมู แล้วก็ใส่น้ำเต้าจ้าทุกคนก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า ได้อะไรทานเนาะจ้าทุกคนจ้า อากาศหนาวไหมที่บ้านหนาวปะเนาะจ้าพี่น้องหนาวปะมาทานข้าวด้วยกันจ้า ทานอาหารแบบว่าร้อนๆนะ เข้ากับบรรยากาศนะทุกคน อากาศเย็นนะช่วงนี้เนาะ ชื่นใจแล้วก็มีข้าวสวยหนึ่งจานนะคะ แซ่บๆเหมือนกันจ้ะ เลิศมากแหนมเต่า ต้มโค้งใส่ไก่ด้วย ใส่แครอท แครอทกินแล้วต้ม ดีมากทุกคน เข้ากับบรรยากาศ ต้มโค้ง ใส่ไก่ด้วยใส่ ต้มโค้งหมู รวมมิตรจะวันนี้ใส่ไก่ด้วย ซดน้ำมันร้อน เข้ากับบรรยากาศ ไก่ ชิ้นโตๆไปเปื่อย ต้มโคล้งนี่ต้องต้มไปเปื่อยนะ เลิศจ้ะ ลองข้อค่ะ พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใช้มือ ต้มโคล้ง เนื้อเยอะมาก ฟินทุกคน อร่อย อืม ฟิน ข้าวหมดจานขออนุญาตใช้มือ ทุกคนเนื้อเยอะมาก ต้มโคล้งแสนอร่อยทำเอง เปื่อยมากทุกคน อร่อย รส น้ำซุปมันได้ ซุปมันเลิศ คนนี้ไก่นะ มีไก่ มีเนื้อไก่ ต้มไปเปื่อย ฟิน เนื้อไก่ เปื่อยมาก เนื้อเยอะ ทุกคน สุดๆ เปื่อยค่ะ มันต้องแฮนเนาะ เขาเรียกมันแฮน เขากัด เขาแทะนะคะ ภาษาอีสานเขาเรียกแฮนเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวภาษาอีสานวันละคำ วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง ซดน้ำจัก ทุกคน วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้า วันนี้ต้มโครงหมูแล้วก็ใส่ไก่ด้วยนะคะ รวม อร่อยมาก ต้มเปื่อยๆนะ แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย